ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะตอกพิเศษนะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับใครที่กำลังมองหาตะกรุดเพื่อจะเอามาไว้บูชานะครับ วันนี้นะครับผมมีจุดจ่ายตังค์นะครับ ของตะกรุดณ มหาบารมีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ออกปีห้าสิบนะครับ เป็นตะกรุดที่น่าใช้มากๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับชื่อว่าตะกรุดณมหาบารมีนะครับ ปลุกเสกโดยปู่แผ้วปวโร แล้วก็มี พระเกจิมากมายนะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับปลุกเสกกันสามวันสามคืนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีวิธีใช้แล้วก็ลายนามของ พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับซึ่งมีแต่พระเกจิที่ดังแล้วก็ ทรงวิทยาคมมากนะครับ มาดูที่ตัวตะกรุดก่อนนะครับ ดอกที่เป็นสีทองนี่นะครับ จะปั๊มยันครูของหลวงปู่แผ้วนะครับก็คือยันเทาะ คงกระพันนะครับ ซึ่ง เน้นทางด้านเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ ดอกที่สองนะครับก็จะปั๊มเป็นณทรหดนะครับซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่แช่มวัดตะก้องนะครับ ซึ่งเป็น พระอาจารย์ของหลวงปู่แผ้วนะครับ เน้นทางด้านเรื่องเมตตาบารมีนะครับค้าขายร่ำรวยดอกที่สามนะครับก็จะเป็นเนื้อนากนะครับ จะเป็นข้างในนะครับจะปั๊มยันตรีนิสิงเหนะครับ ก็จะเป็นยันครูที่เอาไว้ ล้างอาถรรพ์แล้วก็ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับถือว่า ครอบคลุมแล้วก็ ครบ ครอบจักรวาลจริงๆนะครับ ตัวตะกรุดด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น ปั๊มเป็นยันครูอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ จะปั๊มคำว่าพิเศษด้วยนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะตอกพิเศษนะครับคือเป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับ นี่ ตัวตะกรุดนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงหัวนะครับ ก็จะตอก โค้ดประจำตัวของหลวงปู่แผ้วนะครับก็คือ ยันละครับแล้วก็ปั๊มว่าปวโรซึ่งเป็น ทินานามทางสงฆ์ของหลวงพ่อนะครับผม นี่ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดและวิธีใช้ ตะกรุดนะครับนี่จะมีแถม จะมีอยู่ในชุดเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยชัดเจนมากนะครับ นี่ ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับผม ด้วยกันนะครับก็คือ มีปลุกเสก ในวันเฉลิมพระเกียรตินะครับแปดสิบพรรษามหาราชานะครับแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกจักรพรรดิตราธิราชนะครับ ด้วย มี พระสงฆ์นะครับหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับมา พุทธาภิเษกด้วยนะครับผมแล้วก็ มี แล้วก็มีรายนามนะครับ พระเกจิอาจารย์ บางส่วนนะครับเช่นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับหลวงปู่แย้มวัดสามงามนะครับหลวงตาละไมวัดอรัญญิกหลวงปู่รอดวัดสันติกาวาสนะครับแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีหลวงพ่อเอื้อนวัดวางเลงใต้นะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ หลวงพ่อช่วงวัดจันทาวาสนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเสน่ห์ วัดคงคารามนะครับแต่ละท่านเนี่ย มีแต่หลวงพ่อดังๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ศิษย์เอกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพงนะครับ ท่านก็เป็นเจ้าตำรับของตะกรุดดอกไม้นะครับซึ่งโด่งดังมากมายนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีนะครับ บูชานะครับลงใน โพสต์นะครับแล้วก็ ใครที่มีหรืออยาก ใครที่มีหรืออยากลองบูชาเนี่ยลองไปดูกันได้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ